ครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับคุณครูก็จะมาสอน แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ต่อเลยนะครับ ในหน้าวันนี้เราจะเรียนกันในหน้า สิบ สิบเอ็ด นะครับสองหน้านะครับ คุณครูขยายให้ดูนิดนึงนะครับ อ่านโจทย์ก่อนนะครับ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยตัวหนังสือและแสดงจำนวนนะครับ เหมือนหน้าที่เก้าที่ผ่านมาเลยนะครับ อันนี้นักเรียนนับตอกมุมนะครับ ข้อที่หนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะนับได้หกแผ่นนะครับกับอีกหนึ่งจุดเท่ากับหกร้อยหนึ่งนะหรือเราอ่านว่าหกร้อยเอ็ดอะไรที่ลงท้ายด้วยหนึ่งจะลงด้วยเอ็ดเช่น สิบเอ็ดเราจะไม่อ่านหนึ่งหนึ่งนะครับเราจะอ่านสิบเอ็ด นะหรือไม่อ่านสิบหนึ่งนะครับอ่านสิบเอ็ดนะ ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนะครับอะไรที่ลงท้ายด้วยหนึ่งแบบนี้เราจะอ่านว่าเอ็ดนะครับตอนนี้นี่คือหกร้อยเอ็ดนะครับ ลองดูนะครับว่าเราเขียนเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยตัวหนังสืออย่างไรนะครับตามนี้เลยนะครับหกศูนย์หนึ่งนะครับอ่านว่าหกร้อยเอ็ดนะครับ ข้อสองข้อสามข้อสี่นะครับนักเรียนลงมือทำเองได้เลยนะครับวันนี้จะฝึกเยอะขึ้นนะครับ มาดูหน้าที่สิบเอ็ดนะครับ เรื่อง หลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับเลขโดดคืออะไรอ่ะมาดูครับเลขโดดคือเลข ค่าประจำหลักของแต่ละหลักนะครับอ่าดูข้อหนึ่งนะครับเขาให้เลขมาคือหนึ่งห้าสี่อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรครับ อ่านว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับอ่านว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งเนี่ยอยู่ในหลักร้อยห้าอยู่ในหลักสิบ สี่อยู่ในหลักหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละเลข จะมีค่าไม่เท่ากันนะครับมาดูนะครับเริ่มที่เลขหนึ่งก่อนเลขหนึ่งอยู่ในหลักร้อยนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับห้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับห้าสิบส่วนสี่อยู่ในหลักหน่วย ก็มีค่าเท่ากับสี่นั่นเองนะครับตามลำดับอ่า มาดูสักข้อหนึ่งครูเฉลยให้ดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ให้เลขโจทย์ให้เลขมาสี่ร้อยเอ็ด นะครับสี่อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับสี่ร้อย ศูนย์อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์นะครับ ศูนย์เนี่ยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับศูนย์เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในหลักใดก็แล้วแต่จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ต่อไปเลขหนึ่งนะครับอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหนึ่ง อ่าโอเคนะครับส่วนข้อสามข้อสี่ข้อห้าและข้อหกนะครับนักเรียนลองลองลองลงมือทำเองนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับวันนี้ก็ฝากไว้สองหน้าเป็นการบ้านนะครับทบทวนนะครับก่อนจะเปิดเรียนจริงนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ